นี่ดีกว่าฟินฟิน ปากแตกมากขอร้องเลย
มีทางด่วนไหมขากลับ
อือหือ ขอร้องปากแตกมาก
มีมี
กว่าจะมีก็ไกลฮะไม่รู้
ครับ
นี้เนี่ยออกเดี๋ยวตรงไปทางเนี้ย ขึ้นสะพานไปกลับรถแล้วก็เป็นเส้นเส้นปิ่นเกล้าแล้วอ่ะ ปิ่นเกล้าที่ยิงมาเนี่ยเขาเรียกอะไรวะบรมเหรอ
ทำไม ผมข้างๆมึงคนละสีวะ มึงยอมไม่เท่ากันหรอ
เขายอมให้ใช่ไหม
ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วนี่มันโอ้ยตัวแตกโอ้ย
ทุกคนคิดยังไงกับสีผมไปบ้าง
นี่มันพื้นที่สื่อในการโปรโมท The Shipper ชัด
อย่าลืมติดตามชมจิ้นนายกลายเป็นฉันนะครับทุกวันศุกร์สามทุ่มครึ่งทางช่อง
ๆครับผม
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับหรือสามารถรับชมย้อนหลังบน ไลน์ ที วี ได้เวลาห้าทุ่มครับ
อ่า
กูพูดจนชินแล้วอะ
วันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันอะไรวะ
พุธวันพุธวันพุธ
อีกสองวันนะดิ
สองวันอีกสองวัน
เป็นวันที่เท่าไหร่นะ
สองสิบสอง สิบสองสิบสองมิถุนา นะ อ๋อโอเค ชอบมีงานเลยชอบมีงานเลย
ตัวแตก เออตัวแตกตัวแตกโอเคฟินฟิน
ชอบมีงาน
โอ้ยมีแต่คนเฟิร์ส
First Save Comeback
<laughs>
รู้สึกยังไงบ้างกับการที่
อะ
Save First First Save
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกว่าตอนนั้นได้เห็นเพื่อนขึ้นเทรนก็ดีใจ
ขอบคุณมากเลย
อืม เพราะว่าหลังกล้องอย่างมันก็ยังบ่นอยู่เลยว่าอยากให้เอ่อ The Shipper ขึ้นแบบที่หนึ่งบ้าง
ใช่มันปั่นมันมัน
ใช่
ผมปั่นทุกอาทิตย์เลย
อ่าอ่าอ่าไม่กูเลยในกล้องกูเรียกกูเออเออ
อ่าโอเคกูปั่นทุกอาทิตย์เลย
เออแต่ว่าเรียกกูคนอื่นนะไม่ได้เรียกกับกล้อง ไม่เอาจริงมันแบบ คือกูอะ
ช่วยเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อน
จริงจริงเอาจริงคือกูอะแบบ อ่ะมาละ
มาแล้ว
พูดทวิตแล้วนะเว้ยแต่ว่าเหมือนมันก็ยากอะมึง
มึงอย่าเล่นละครใส่กู
แรงอยู่นะ
เออ
มึงอย่าเล่นละครใส่
โอ้ยดูออกเลยว่าปลอมเหรอ
มึงนี่พอมึงเริ่มเล่นละครปุ๊บตามันจะแบบ
ฮะ อาจจะดูปลอมๆ
ตาตกตาตก
เออตามจะลีๆหน่อย
โอ้ยโอ้ยเอ้ยใครไม่กินข้าวเหนียววะ
กูไม่กิน
โอเค มึงก็ไม่กินนี่ กินโอเค สักอย่างสักอัน
มันช้าจังวะ
พี่เฟิร์สศาสตร์โอ้โหแรงมากเลยนะคนเนี้ย
ฮะ
พี่เฟิร์สศาสตร์
พี่เฟิร์สศาสตร์
คืออะไรวะ
พี่เฟิร์สศาสตร์
เขาเขาเขาจะเรียกเฟิร์สแล้วทีมยาวๆเปล่า
เออไม่เขาตั้งใจเฟิร์สศาสตร์
เขาด่ากูแล้ว
เออเฟิร์สศาสตร์ไอ้เฟิร์สศาสตร์
ใช่
พี่อันนี้มึงกระด่ากูเลยครับ
โอ้ยเวน ต้องใช้ช้อนกลางด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่เห็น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  เฮ้ยกู save มึงเต็มที่
save เฟิร์ส เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เหี้ยกูก็ถึงจะ save ไงประเด็นนี่สัตว์
เอาแล้ว
เอาแล้ว
สวยแล้ว
มีประเด็นแน่ๆ
รักสามเศร้าปะเนี่ยเฮีย
โอ้ยขอร้องเลยเป็นไปไม่ได้
เฮีย
ตอนนี้ผมยังโสดอยู่นะครับก็ขอโปรโมทหน่อย
เอาดิ ฮะ
ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่นะครับก็ ถ้ามีใครสนใจก็
อืม
ตามได้นะครับอุ้ย
เฮ้ย
มีแชทมาจากไลน์ว่า
โอ้ย
เฟิร์นน่ารัก
โอ้ยเออจริงอันนี้จริงด้วย
อันนี้เรื่องจริง
จากใครนะ
มีพี่คนหนึ่งของกูทักมาบอกว่าเฟิร์นน่ารัก
อ๋อ ไม่ใช่ช้อนกลางเลย
นั่นแหละดิ
ไม่ต้อง
มึงปักไว้ทำไม
แบบมันตื่นไง
อ๋อ
ใครหลังกล้องอ่าน้องครับ
ใจกูอะ
ฮะ
เพิ่งกินข้าวมา
มันกินได้เอ้ยมึงสั่งไปกี่อย่าง
สี่ห้าอย่าง เฟิร์สเลี้ยงเนี่ย
อืมเป็นฟินเหรอวิ่งไปใส่สัตว์เลยเนี่ย
มึงบอกเขาไม่เผ็ดปะ
ฮะเผ็ดเหรอ
เสร็จ
กูยังไม่ได้กิน
ได้อยู่อ่ะ
มึงกินเผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ดกินได้ ครับ
กินหมูก็ได้
นี่อะไรเหรอครับน้ำตก ครับ สั่งหลายอย่าง
เอาไหม กินไหม มึงไม่ถึงเหรอ โอเคอยู่
ไปนะ
หมดตัวเนี่ย
อยากได้ไม่เลย
มันสารภาพนะ มากินร้านเนี้ย กินรอบเดียวขึ้นตอนไหนวะตอนที่ซื้อลาบกลับไปที่บ้าน อยู่ปะ
ก็โอเคนะ เดี๋ยวดิกินเนี่ยแบบ
กูต้องไลฟ์สดกินข้าวจริงๆเหรอวะ
น่าเด็ก
โอเคได้
ถ้าเอาโทรศัพท์สองเครื่องมาไลฟ์ใกล้ๆกันมันจะ
มันจะแววเว้ย
ครับ
เออเหรอ
อืมแล้วทำไมกูได้ส้มสองอันวะ เพราะอะไร
ไอเซฟหยิบให้มึงสองอัน
เขาถามว่าข้าวตังอ่ะพี่เฟิร์ส
มึงสองคนเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
อืม
กูกับข้าวตังก็เป็นเพื่อนกันเหมือนพวกมึงนั่นแหละ
ไม่กูเข้าใจ
ข้าวตังอายุเท่าเราเหรอ
มึงซิ่วมาจากเชียงใหม่
เหรอ
ล่าสุด ช่างไม่ไม่อยากพูดใส่กล้อง
อ่า
ล่าสุด
อืม
เหมือนเหมือนอยู่คนละช่วงเวลากันนะมึงกูตอบไปมันไม่ตอบกูกูตอบกลับไปมันไม่ตอบกูมันตอบกลับมากูไม่ตอบมัน ผัดกันตอบวันละประโยค
แต่มันไม่ค่อยตอบไลน์แล้วเนี่ย
เออ
ใช่ไหมเข้าตังอ่ะไม่ค่อยตอบไลน์กูเลย
แล้วมึงจะคุย
งั้นเขาถามว่าฝากถามเฟิร์สหน่อยว่าคิดถึงข้าวตังไหม
กูจะไปทำ ยูทูบ กับเขาตังกันนะ
เฮ้ยมันทำแข่งเหรอ
กูจะเดินกูจะคู่แข่งเซฟจีเนี่ย
เฮ้ยอย่างงั้นคอนเทนต์มึงก็ยากเลยแหละเพราะว่าคอนเทนต์ช่องกูโหด
เฮ้ย
อืม
จริง
พูดไปเล่นไป
อืม
กูพูดเล่นนี้อ่ะ
มีสาระลงคลิป
เขาถามว่า เขา เขาถามว่าเป็นเพื่อนจริงเหรอ
เพื่อนจริงครับเพื่อนจริง
อย่าทำหน้าซีเรียสดิ
เพื่อนจริงๆบ้าเอ้ย
ปลอมจัด
สีผมนี้มึงพอสีผมนี้มันไปอยู่กับฟิลเตอร์นี้แล้วมันแบบ feel แบบแวนบอยเหมือนกัน
มันก็
แต่ตัวจริงดีนะครับผม
งั้นงั้น
มือถือกูกิน
หมูย่างอร่อยป่ะเฟิร์ส
นี่เหรอ
เออ
หกไก่เวกอัพ
มึง
อะไรวะ
เขา
เฮ้ยโทษโทษ
ไอ้เหี้ยจี
เฮ้ยเดี๋ยวเอง ไปกินแล้วครับบ๊ายบาย